อีก5 นาที ก็ ฟังเพลง คลาสสิกคลาสสิกสักเพลงหนึ่งนะครับเป็น เอาเพลงอะไรดีฮะเอาเพลงแปลกหรือเพลงคลาสสิกครับเพลงแปลก เพลงนี้ชื่อว่าแมลงวันฮะ คืนแห่งความตาย ช่างดูเยือกเย็น คืนแห่งความฝันร้าย ฟ้าเป็นสีดำ หอมกลิ่นความตาย หอมกลิ่นซากศพ บินผ่านเวียนวน ไม่เหลือร่องรอยแห่งความเจ็บปวด บินไปสู่ สุสานชั้นมืดมน รุมตองโศกไม่ให้เหลือความยิ่งใหญ่ บรรยากาศแห่งสุสานชั้นน่าอยู่ รุมตองโศกส่งกลิ่นเหม็นเป็นมาหา หอมกลิ่นความตาย วิญญาณจะลายลำ หอมกลิ่นความฝันร้าย เฝ้ารอเฝ้ารอ รอเหตุการณ์ให้เราพบกัน บินไปสู่สุสานชั้นมืดมน รุมตอมโศกไม่ให้เหลือความยิ่งใหญ่ บรรยากาศแห่งสุสานชั้นน่าอยู่ รุมตอมโศกส่งกลิ่นเหม็นเป็นมา แสนโหด หากคุณเป็นศพ จะกลายเป็นอาหาร แมลงวันโหด จะรุมตอมศพ คือแสนโหดแมลงวันโหด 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 คือแสนโหด
ขอบคุณครับ อย่าลืมช่วยกันบริจาคช่วยชาวใต้ด้วยนะครับ ขอบคุณแฟนเพลงด้วยนะครับ ดีใจครับ มีข่าวลือว่าหลายคนมาดูผมร้องผิดนะครับ เอาจบไปแล้วกันนะครับแค่คืนนี้ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณมากครับจบแล้วนะครับเอาวงต่อไปขอเชิญพบวีนัสนะครับขอบคุณครับ
วงนี้นะครับพิเศษเพราะว่านักร้องนำคือนักร้องนำวงแรกของพวกเรานะครับ ชื่อว่าชัยนะครับ
ครับผม
แค่นั้นครับผม
ครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่ต้าอีกนิดนึงนะครับผมนะฮะ พี่สองได้ช่วยผมหน่อยเพราะว่าเราจะร่วมทำบุญกันด้วยการประมูลเสื้อที่มีลายเซ็นของศิลปินทุกคนที่มาในวันนี้ นะครับเดี๋ยวรบกวนหน่อยนะฮะ เสื้อที่กำลังเซ็นอยู่เพราะว่า พี่แบล็คเฮดเสร็จแล้วมาเซ็นเสร็จแล้วนะครับพี่เป็นใครแบล็คเฮด
ท่านสุดท้ายพอดีพี่ปูแม็กเฮดได้เซ็นเสื้อเรียบร้อยแล้วนะ
เสร็จแล้ว ครับผมเดี๋ยวรบกวนนิดนึงรบกวนนิดนึงนะครับผมเอาล่ะเรามีเสื้ออยู่จริงๆแล้วมีทั้งหมด4ตัววันนี้สารรูปกันตรงๆสารภาพไม่มีใครตบนะครับผม ทีนี้
สองตัวสองตัวสองตัว
เอาแค่2ตัวนะฮะ คือจริงๆทั้งหมดเรามีแค่2ตัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ประมูลเลยนะครับ2ตัวนี้มีลายเซ็นครบทุกคนเลย
ผมเรียกว่าใครที่มาในวันนี้นะครับแล้วกลับไปก่อนน่าเสียดายนะครับ
ครับ
มีลายเซ็นของ
พี่ตาเซ็นตรงไหนครับ
อยู่ด้านล่างแล้ว
จำได้ไหมครับผม
นี่ฮะตรงนี้
อยู่ตรงหัวใจเลยนี
อ๋อนะฮะ
่ นะฮะมีลายเซ็นของศิลปินที่มาในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงพี่ๆแบ็คเฮดด้วยเมื่อกี้นะด้านหลังแล้วก็สตาร์ทเจ็ด
มีทั้งหมด 2 ตัวเราเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย เริ่มที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้น ปกติเราขายอยู่ที่200 บาท
200 บาท
เอาราคา200เป็นตั้งต้นดีกว่านะพี่ตา
นะฮะ
โอเค 200 บาทครับท่านใดคิดว่าอยากได้เสื้อนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเป็นเสื้อที่มีลายเซ็นศิลปินที่มีฝีมืออย่างเงี้ย
ยกมือหนึ่งครั้งเท่ากับ
เพียงแค่ 2ตัวเอง
ยกมือหนึ่งครั้งเท่ากับ50 สตางค์ ผม
เริ่มต้นที่
อ้วกเลย ผมอ้วกเลย
200 บาทเท่านั้นครับ
พี่ตาคิดว่าน่าจะเท่าไหร่ดีครับผม
โอ้ยอย่างนี้ต้องเป็นพันครับ
อ๋อ เอาใครอยากได้ใครอยากได้ยกมือได้เลยครับเริ่มต้นที่200 บาทเท่านั้นเอง
มีใครให้เพิ่มครับ
เท่าไหร่ครับ250 บาทโอเค
250 มาแล้ว 50 ผมจะบอกว่าอธิบายนิดนึงนะครับเสื้อตัวนี้นอกจากจะมีลายเซ็นครบทุกคนแล้วเป็นเสื้อที่ลายนี้เกิดขึ้นเฉพาะงานนี้เท่านั้นครับ
250ครับมีใครให้มากกว่า 250 บาทครับ แล้ว
ครับ
ถ้าไปเห็นที่อื่นนี่แสดงว่า ทีมงานทำเสื้อเราเอาบล็อกไปก๊อปนะครับนะฮะ
250ครับใครให้มากกว่า250
สอง
350 บาทครับโอ้โห350 บาทครับมีครับ
เขาไป 350แล้ว
400 บาทครับ
400 บาทโอ้ มาแล้ว
400 บาทครับด้านข้างครับ400 บาท
ผมจะบอกว่า400 บาทกับการได้เสื้อเป็นที่ระลึกแล้วก็มีลายเซ็น
สุดยอดศิลปินสุดยอดมาก
ครบทุกคนขนาดนี้ ผมว่าไม่แพงเลย
แล้วมีบอกได้เลยครับพี่แจ๊ค
600 บาทครับผมนี่
600 บาทครับโอ้โห
เดี๋ยว อันนี้มีโทรประมูลทางโทรศัพท์ด้วย
มีโทรเช็ค
เช็คตลาดหุ้นว่าเฮ้ยถ้าเสื้อนี้หลุดออกไปจะถึง 200,000 ป่ะวะ นี่มีเช็คด้วย
โอ้โห 600 บาทครับ
600 600 600นับหนึ่ง
หายากมากๆพี่แจ๊คที่จะมีคอนเสิร์ต
พี่ตาบอกต้องเป็นพัน
ดีๆเท่าไหร่นะครับ
700 บาท
800 บาทครับโอ้โห
800 บาทเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
800 บาทครับ
ผมจะบอกว่าไม่แพง
ไม่แพง
การตามหาลายเซ็นศิลปินเฉพาะพาราด็อกก็อ้วกแล้ว
พี่ต้อง ไปดูกี่คอนเสิร์ตครับกว่าจะได้ลายเซ็นครบขนาดนี้
ผมจะบอกว่าอันนี้ต้องไปคอนเสิร์ตทั่วฟ้าเมืองไทยเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
บอกได้เลย เป็นไงฮะ
มีทั้ง RS แกมมี่ค่ายอิสระ
featuring กันเละเทะไปหมดเลย
featuring กันในเสื้อตัวเดียวเละเทะไปหมดเลยนะครับผมอะไรฮะ
โอ้โห อ๋อนี่
เช็ดหนึ่งครั้งหยอดกล่อง20 บาท
เอากล่องมาสิ
เช็ดหนึ่งครั้งทำบุญกัน20 บาทโอ้โหบอกจะเอาเหงื่อพี่ต้าต้องเหนื่อยขนาดนี้ยอมไปแล้ว20ครับพี่ต้าครับ
โอเคครับพี่แจ๊คครับเราจะเอาผ้าเช็ดหน้าพี่มาประมูลนะครับ ใครอยากได้เหงื่อพี่ต้าไปดมไหมฮะ
ให้น้องเข้าไปพี่ต้าเช็ดตัวเองนิดนึงครับผมเช็ดตัวเองนิดนึงนะฮะ
โอ้โห อยู่ที่เมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะ800เสื้อที่บอกเลยนะกูชอบฟังเพลง Paradox แต่คนอื่นไม่ฟังก็ไงฮะ
800 บาท
800 บาทครับใครให้มากกว่า800 รับไปเลย
ไม่แพ้ฝั่งโน้นไปที่900 บาทครับผมไปที่ 9 ผมเชื่อที่พี่ต้าบอกจริงว่าตัวนี้ต้อง
900 บาทครับโอ้โหมาแล้ว
1,000 อัพ
ด้านบนเท่าไหร่นะฮะ
นะฮะ
ลงมาก่อนนะที่ผมมองไม่เห็น
แต่ ป่าด้านบนบอกว่าอ๋อฝนยังไม่ตกเลยเขา
โอเค
บอกฝนไม่ตก
ทีมงานเราปักตะไคร้แล้ว2 รอบนะฮะ
ตอนนี้
อยู่ที่ 900 บาทครับเสื้อนี้หายากมากๆอย่างที่บอกคือต้องไปดูกี่คอนเสิร์ตพี่ถึงจะได้ลายเซ็นของขนาดนี้นะครับ
ถ้าได้ผมต้องยินดีด้วยพี่ต้ามีอะไรจะเสริมไหมครับผม
ก็นอกจากได้แล้วยังทำบุญด้วยนะครับก็อย่าลืมฮะ
ทำบุญด้วย
รวมกันก็ได้รวมกันก็ได้
ใช่รวมกันก็ได้นะฮะเอาสองกองนี่รวมกันได้เหมือนผ้าป่า
ไม่ไปแบ่งกันเอง
รวมไปกัน
อยู่ที่ 900ครับมีใครให้มากกว่า900ไหมครับ
ผมอยากให้ถึงใจผมอยากให้ถึงเหมือนที่พี่ต้าบอกคือ1,100
เอา1,000 บาทครับโอ้โห
1,000 บาทครับผมขอบคุณมาก 1,000 บาท
แต่1,000มี4 นิ้วยังไงเนี่ย
อ๋อหมายถึง
เอายกมือออก1,000เห็นบอก1,100เท่าไหร่ครับ
1,100 โอ้
1,100
ย
มา
ต้องบอกว่าแหม คือ
1,100 บาทครับ
อย่างนี้นะฮะต้องบอกว่า 1,100 บาทเนี่ยผมเชื่อว่า
เล็กน้อยมากๆเลย
เงินหลายๆท่านเนี่ยนะครับสำหรับ 1,100 บาทเนี่ยท่านผมว่าก้าวเข้าไปกินข้าวในร้านอาหารร้านนึงก็เกินกว่า 1,000 บาทแล้ว
ถูกต้องมาทำบุญนะครับพี่ต้า
นะครับ 1,100 บาทผมว่าราคากำลังน่ารักแต่ผมว่าถ้า
1,100 บาท
1,200เนี่ยเลข12มันกำลังสวย
ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาจะคิดว่ามันมีอีกตัวมึงเอาไปเหอะตัวเนี้ย <laughs> ใช่ไหม
ผมว่า 1,200เนี่ยไม่น่าเกลียดหรอกนะผมว่า
1,100ครับ
ได้อยู่
ใครให้มากกว่า 1,100 ไหมครับ
1,200 บาทครับผมไปแล้
1,200 บาทครับเมื่อกี้
ว ผมนับเลย
จะพูด
1,200 บาทครั้งที่หนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
1,300 บาทโอ้ย
1,300
1,300 บาทครั้งที่หนึ่ง
1,300 ครั้งที่หนึ่งครับ
1,300
ตายแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
1,000
500 บาท 1,500 บาทโอ้
1,500 บาทโอ
ย
้
โอ้โห แล้วผมต้องบอกว่าผมบอ
ยังไงพี่แจ็ค
ก ลายเซ็นเนี่ยนะครับแต่ละลายเซ็นเนี่ยสังเกตหมึกนะฮะ หมึกแต่ละสีมีความหมาย
โอ้โหจริงจังเว้ยเฮ้ย
ครับผมหมึกสีดำ
เป็นยังไงฮะ
สังเกตไหมครับนัตตี้กับต้าพาราด็อกเซ็นคู่กัน
ไม่น่าเชื่อครับพี่จ้าด้วยความบังเอิญนะฮะ
ด้วยความบังเอิญนะครับผม
คิดอะไรหรือเปล่าฮะ
แล้วมีกันแค่สองคนที่เป็นสีดำก็ขอให้ทั้งคู่จงมีความสุข
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องการแต่งงาน ผมล้อเล่น
ใน
1,500 บาทครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
1,500 บาทครั้งที่
ครั้งที่
ผมว่าสัก 1,550 นะ155กำลังสวย
เลขสวยเลขสวยเอาทุ่นๆดีกว่าตรงๆนะ
เลขสวยนะครับ นะฮะนะฮะ
ยังอยู่ที่เท่าไหร่ละ
เพิ่มอีก 50 บาท 1,550 1,550
1,500 อีกครับ เชื่อเลยว่าทั้งชีวิตจะมีปัญญาผมก็ไม่มีหรอกนะที่จะไปเจอศิลปินในงานงานเดียวกัน
1,550 ฮะ
และเขามีเวลามาเซ็นให้เราไปเยอะครับเยอะขนาดนี้นะครับ
ครับ 1,500 1,500 แล้วเมื่อกี้เรานับสองยัง นับยัง
นึกไม่ออกพี่
อ้าว500ครั้งที่สอง
1,500เองครับ
1,500 บาทครั้งที่
ครั้งที่
สามเอาขายไปเล
เรียบร้อยปรบมือกับคุณพี่ด้านหลังเลยเชิญบนเวทีด้วยครับ
ย ก็นี่อะมัวแต่จิ๊กจักจักโอ้โห
เดี๋ยวให้พี่ต้ามอบให้แล้วกัน พี่สองผมไปไหนแล้วฮะ
ขึ้นมาบนเลยฮะขึ้นมาบนเวทีฮะ
พี่สองไปไหนแล้วครับ พี่สองไปกินข้าวผมจะชัก
พี่สองกินครับไม่ได้กินข้าวมา5 วันแล้วพี่สอง
โอ้โห
งานเยอะงานเยอะ ถือกล่อง
เดี๋ยวให้ 1,500 บาทใส่ในกล่องแล้วกันนะ
โอเคโอเคนะ
แล้วตอนนี้เรามี
อะไรนะครับอ๋อคนที่ประมูลได้กด
ศิลปิน
ATM อยู่นะครับผมโอ้โหไม่มีการเตรียมตัวเลยนะฮะ
เอาให้ตัวเองไม่ลำบากนะพี่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่เชิญบนเวทีครับเดินออกมาทีมงานเราเคลียร์พื้นที่หน่อยดิคนใจบุญกำลังเดิน
เข้ามาทางนี้ครับพี่ มาแล้ว
โอ้ ครับผม เคลียร์พื้นที่หน่อยครับเคลียร์พื้นที่หน่อยมา
นี่นะเรียกว่ามีลายเซ็นพี่แบ็คเฮดทั้งวงแล้วก็มีของพาราดอกทั้งวงสกาคิกเดนเจอร์นะครับโอ้โหเยอะมาก
ผมฝากนิดนึงนะครับทีมงานเดี๋ยวเอาแบงค์เขาเนี่ยดูก่อนว่าแบงค์จริงแบงค์ปลอมนะ <laughs> ช่วงนี้แบงค์ปลอมระบาดล้อเล่นคนใจบุญนะ
แน่นอนแน่นอน
มาถูกอยู่แล้วถูก
มาแล้วโอ้โห
มาแล้วครับกำเงินขึ้นมาขึ้นเวทีข้างๆนะครับข้างเลย และพวกเราต้องขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใจบุญ 1,500 บาทครับ
ปรบมือนะครับโอ้โหนี่ขนาดซื้อไปแล้วด้วยนะ
ท่านผู้มีเกียรติของเราขอโชว์เงินก่อนสะบัดแบงค์ นะครับผม และนี่เจเอาขึ้น